เหรอ เดี๋ยวป้าจะตรงนี้นี่แหละป้า
ปลาช่อนเล็กปลาช่อนเล็กไม่ต้องไปเชื่อมัน
ที่ตรงนี้ป้าเคยหมานเคยได้
ไอ้ซด เมื่อกี้ผมเห็นปลาติ่งค่ะ
ฮะ
อยู่หันมองหล่อยางรถ เงี้ยนี่ปลา
ทอดแหเป็นไหม
ไม่ต้องเสีย
เดี๋ยวเราก็ปล่อย
เอา
ถ้ามันหลุดจะว่านะ เพราะว่ามันก็ได้ที
เอามา
สด
เอาแค่นี้
ใส่ปอม
ของสดก็เป็นเหยื่อเดือนเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ เหยื่อเดือน
สดใส่ปอมยังไง
อย่าใส่หูตรงกลาง
อ้าวทำไมมันไม่กินเนาะเหยื่อเดือนอะแปลก
ตรงกลางมันบ่มี
นี่ก็ พับเครื่อง พับเครื่องแล้วก็
ได้อันเนี้ย หายมันไปบอกกันจริงๆว่ะหมื่นบอกแล้วไม่ให้รีบปล่อย <laughs> มันบอกไปบอกกันว่าอย่าไปกินเชียวนะช่วงนี้ เออจริงด้วยนะหายเงียบไปหมดเลยอะ โอ้แปลกอะ
เชื่อยัง
เออเชื่อ แล้ว แต่ตอนนี้มันกำลังเชื่ออยู่เหมือนกันนะเนี่ย มีแสดงว่าไอ้ตัวนี้มันหูไม่ดีเนี่ยตัวนี้ <laughs> หูไม่ดีควรจะยกได้ยัง
อุ้ย
นี่มันต้องดึงก่อน
โอ
เฮ้ย้เอาตัวเดิมป่ะ
อุ้ยตัวใหญ่แท้
มาแล้ว
เอาตัวเดิม
ตัวใหญ่
ใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้น
ว่าแม่นตัวเดิม ตัวไหม
เอาถุงมาสิลูกไปเอาถุงสีฟ้ามา
นั่นไง
ได้ไหม
ได้5 ตัว
ก็คือชนะแต้ม
เอาไปคน
ชนะแต้ม
แข่งขัน ใครได้5ตัวก่อนกัน
ถ้าเรื่องใหญ่ๆอ่ะ5ตัว
น้องเหยียบงั้นเลยเหรอ เพราะว่ามันจะตอดใช่ไหม
เพราะว่ามันจะดิ้น
รุ่นของป้าเทียนอ่ะต้อง10 ตัวไปปลดเลย
เดี๋ยวปักมันเคยปักเขาแล้วปวดเจ็บแล้วปวด เจ็บแล้ว
ผมเดินมือนะเขียนผ้าถุงไปน้ำ
ตรงนี้มันสิไปบอกงูได้เด้ อาเทียมูมันผ่านมา แต่มูมันก็บ่เชื่อดอก เพราะว่า โอ๊ะปอมเหี้ย
ไอ้มันให้บ่ถึงป้อม
ไม่จำเป็น ป่าน
เนี่ยเดี๋ยวเจอขั้นนี้
ตอนนี้เท่ากันแล้วเพราะว่าพี่สดก็ได้2 ตัวใช่ไหมปลาขาวของป้าก็2 ตัว นี่ตัวที่3มาละ
โอ้
โอ้ย
อุ้ยนี่ปลาอะไร
ปลานิล
ปานิน
ปลานิลเอาปล่อยเลยเพราะว่ามันต้องโตได้ดีไหม
ใช่
เอาน้องปลดให้ป้าหน่อย
สดปด
มันปลดแฮะ
สดปด
ถึงยกประโยชน์ให้แล้วกันมาหารกับป้าว่าเป็นผู้บริการ
โอ้ยมือเฮียอ่ะ
มีทีมแล้วมีทีมแล้ว
นี่เราเป็นทีมเดียวกันแล้วกันนะ แต่ว่าพี่สดก็ทำพันคันเบ็ดให้สรุปแล้วเสมอกันหมดแหละ เป็นทีมนะ ตกใครตกได้เอามานับรวมแล้วกัน ทีมนี้3คน
ลงเบ็ดแล้ว
ตอนนี้ได้มา 5ตัวไอ้3ตัวแล้ว
เอาที่ก่อน
เรามีทีมเราเป็นทีม
มองตามนี่สิดึงขึ้นมามั้ง
ส่วน
ป้าเทียน
น้ องเป็นกองเชียร์น้องไอ้นะน้องเฮ้ยพระเจ้า
ว้าย
เดี๋ยวมาเกี่ยวหูป้านะ
ดูก็เทียนจันบักให้ดู
ของใคร
ไม่โดนแล้ว
ดูซิดูซิ โอ้โหบอกหมื่นไปไกลกว่าคนอื่นไม่ยอม เราต้องเบี่ยงไปไกล
เด็ นี
นี่
่
เรื่องอะไร มันก็มาเจอเหยื่อบักหมื่นก่อนดีวะ เอา
เหมือนค่อยลอยกลับมา
ดันลอยกลับมาทำไมเนี่ย เอามาเลยมาเลยมาเลย
ปลา
อย่าไปเชื่อ
ทนไม่ไหวแล้ว
อย่าไปเชื่อเพื่อนที่บอกว่าอะไร
ทนไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้ไม่หมานละเปลี่ยนที่มั่ง
มันต้องที่ประจำตัว มันต้องที่ประจำตัว
ตรงนี้บ้างป้า หรือว่าเราเสียงดังไปปลามันได้ยิน ฮะ
ปลาขาวปลาเข็งไม่กลัวคนนะ
หรอ
ใช่ปลาเข็งไม่กลัวคน
แสดงว่าอาจจะได้แค่3ตัวพอแล้วมั้งเนี่ยมันคง กลับบ้านนอนกันหมดแล้วเนี่ยเงียบกริบหมดแล้ว
น่าจะไปบอกกันนะ
ฮะ
น่าจะไปบอกกัน
น่าจะไปบอกกัน
มันโดดอยู่ทางนู่น
มันหนีไงมันบอกว่าอีพวกนี้มาแล้วอย่ามาทางนี้ เดี๋ยวจะหลง
มันก็ไปทางนู่น
มันเลยหนีไปทางนี้แทน